สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะ วันนี้มาดู Pick a Card Reading ว่าด้วยเรื่องของการตัดใจนะคะ ทีนี้มีลูกดวงนะคะ ขอมาว่าอยากจะให้นกทำเรื่องของการตัดใจนิดนึงนะคะอ่ะเราจะมาดูกันซึ่งนกก็จะมีรถให้เลือกทั้งหมด สี่ คันนะคะ สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีฟ้า มา เรามาดูกัน ตัดไปก่อนนะจ๊ะ พักไปก่อนที่น้องสีฟ้า pause กันแล้วเลือกกันตามอัธยาศัยนะคะ ทีนี้ pick a card เอ่อ ขอเก็บนิดนึง โอเค มาเริ่มกันที่กองสีน้ำเงินก่อนนะคะ กองสีน้ำเงินนี้ อันนี้คือคุณจะตัดใจจากเขาด้วยวิธีไหน อือฮึ โอเค เอ่อ และความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นยังไง อืม คุณคิดถูกไหมที่คุณเลือกที่จะตัดใจ อ่ะ มา คุณคิดถูกไหมที่คุณเลือกที่จะตัดใจ คิดถูกค่ะ คิดถูก Three of Cups ขึ้น บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ สองสาม คน แต่นกไม่ firm นะ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนกัน แล้วความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาได้เหมือนกัน ไพ่ใบนี้เนี่ยหมายถึงความเป็นเพื่อน friendship ก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าความสัมพันธ์ สองสาม คนก็ได้เหมือนกันนะ ทีนี้ถามว่าคุณตัดสินใจถูกไหมเมื่อไพ่ใบนี้ออกมาหมายถึงว่าสิ่งที่คุณคิดไว้มันถูกแล้วค่ะ yes or no ไพ่ที่เป็นไพ่ถ้วยจะ yes นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกัน เอ่อ ไพ่บอกว่าตัดใจจากเขาด้วยวิธีไหน ไพ่อยากให้เรานะคะ เอ่อ อย่าหักดิบ ย้ำว่าอย่าหักดิบ บล็อกเขาหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้ผลเด็ดขาดนะคะ ไพ่บอกแบบนี้แหละนะคะถ้าเราอยากจะตัดใจจากคนคนนี้จริงๆ ให้เราเอาเวลาส่วนใหญ่ไปโฟกัสกับเรื่องงานหรือกิจกรรมใหม่ๆในชีวิต ซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อนนะคะ อย่างเช่น หลายคนไม่เคยเข้าฟิตเนสเลยอ่ะก็ลองไปเข้านะคะ พยายามเปลี่ยน activity ในชีวิตตัวเองทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะ Two of Wands เป็นไพ่ของการรอคอยค่ะ คุณตัดใจจากเขาไม่ได้เลยแน่นอนขาอย่างหนึ่งมันยังรออยู่ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรอ่ะแต่ถามว่าตัดใจด้วยวิธีการที่มีคนอื่น work ไหม ไม่ work นะคะ กองนี้ไม่ work เลย เพราะว่าไพ่มันขึ้น Nine Pentacle ค่ะ ตัดใจด้วยการอยู่คนเดียวนั่นแหละ คุณทำถูกแล้ว ทีนี้มาดูกันความสัมพันธ์ของคุณทำไมคุณถึงต้องตัดใจนะคะ Hierophant นกรู้สึกว่าเขามีคนที่จริงจังอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ สองสาม คน เขาเป็นคน เขามีคนที่เขาจริงจังอยู่แล้วนะคะ หรือคนที่เขา commit อยู่แล้ว มันเลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะมาคบกับคุณได้ อันนี้คือในเคสแรกนะคะ ในกรณีที่สองคือ เอ่อ เขาคงให้เหตุผลว่าคุณคุณอาจจะอยู่ในขั้นของการเป็นเพื่อนเขา และอารมณ์ว่ามันคุณดีอ่ะ ดีจนคุณเคยได้ยินคำหนึ่งของใบเฟิร์นไหมว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นเพื่อนกันเราก็จะไม่มีวันเสียกันไป ทีเนี้ยมันคือแบบนี้ในลักษณะนี้นะคะอ่ะทีนี้มาเก็บไพ่ นะจ๊ะ มาดูกันต่อกับ กองต่อไป สีเหลือง ตัดใจจากเขายังไงดีคะคุณคิดถูกไหมที่ตัดใจจากเขาไพ่บอกว่าเหมือนกับคุณสองคนยังมีอนาคตร่วมกันได้อยู่นะ อ่ะแต่ถามว่ามาดูวิธีการในการตัดใจจากคนคนนี้ต้องทำยังไง นะคะ เอ่อไพ่แนะนำอย่างแรกคือเลิกส่องเลิกดูเขาได้แล้วอะนะคะ อือฮึ อ่ะมาดูกันก่อน เอ่อความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้เนี่ยนะคะมันเหมือนมันตัดกันไม่ได้ มันยังต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือคุณยังต้องทำอะไรร่วมกันเหมือนอาจจะมีธุรกิจร่วมกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไพ่ Six of Pentacles เหมือนคุณยังต้องคุยกันยังต้องมีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ นะคะถามว่าคุณตัดใจจากคนคนนี้ถูกไหม Three of Wands ขึ้นมันเหมือนกับว่าอ่ะ มันเป็น ห้าสิบ ห้าสิบอะคือคือคุณยังต้องมีอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของธุรกิจหรือเรื่องของความสัมพันธ์มันยังมี connection ที่ค่อนข้าง strong ต่อกันแต่ทีนี้ The Devil ออกมาบอกว่าคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มัน toxic มากเลยอะนะคะบางคนอยู่ในอยู่ในลักษณะที่ไม่รู้ว่าเขาอะมาคุยกับเราเพราะผลประโยชน์หรือเปล่าเพราะเขาเวลาทักมาเหมือนเขาจะมาขอความช่วยเหลือตลอดเลยหรือเวลาเขาติดต่อมาเพราะเขาอยากจะ เอ่อ ให้เราช่วยนู่นช่วยนี่ตลอดเลยอะแต่ไม่เห็นจะมีการตัดสินใจพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งเลย ก็ได้เหมือนกันนะคะเอ่อทีนี้ ไพ่แนะนำว่าถ้าจะอยากตัดใจจากคนคนนี้จริงๆให้คุณเอาเวลาทั้งหมดในชีวิตไปโฟกัสกับครอบครัว นะคะหรือ Six of Swords คือการไปท่องเที่ยวนะไปเที่ยวกับครอบครัวก็ได้ไหมได้เพื่อนก็ได้นะคะไปเลยไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดไปอะไรก็ได้นะคะและหยุดส่องเขาเขาซะทุย ปิดโซเชียลมีเดียทั้งหมดปิดการรับรู้ทุกอย่างไม่ได้บล็อกนะนุ้งไม่ได้บอกให้คุณบล็อกเขานะนุ้งจะบอกจริงๆว่าการบล็อกใครสักคนหนึ่งมันไม่ใช่ อะไรที่ถาวร นะคะ เอ่อวิธีการที่จะตัดคนคนหนึ่งได้จริงๆคือเราค่อยๆถอยออกมาจากเขาและมาโฟกัสกับตัวเองให้มากยิ่งขึ้นจริงไหมหรือมาโฟกัสกับครอบครัวเนี่ยกองนี้บอกว่าให้คุณใช้เวลาอยู่กับครอบครัวหรือโฟกัสกับการท่องเที่ยวนะคะไปเที่ยวเลยไปเที่ยวให้เต็มที่นะคะ เออ เพราะดูเหมือนกับว่าคุณกับเขายังต้องพูดคุยกันอยู่ยังต้องมีการพูดคุยกันอยู่นะคะอืมมันยังมีผลประโยชน์ร่วมกัน นกน่ะไม่เชื่อเลยค่ะ ว่าการบล็อกใครสักคนหนึ่งมันจะทำให้ตัดกันได้จริงๆ บล็อกได้ก็ปลดบล็อกได้นะ แต่ความรู้สึกอะ มันถ้ามันยังไม่ตัดก็คือยังไม่ตัด นะคะอ่ะทีนี้มาต่อกัน กับกองสีเขียว โอเค ตัดใจจากเขาด้วยวิธีไหน อู้ โอเค นกชอบกองนี้นะ คุณคิดถูกไหมที่คุณตัดใจจากเขา อืม ถ้าถามว่าคุณคิดถูกไหมที่คุณตัดใจจากเขา นกว่าคุณคิดถูก เอาความดีของคุณ เอาความน่ารักของคุณไปใช้กับคนอื่นเถอะค่ะ นะคะ ทีนี้ไพ่บอกแบบนี้นะ นกรู้สึกว่าคนที่เลือกกองนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณคงเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะจิตใจดีมากอะหรืออาจจะค่อนข้างดูแลคนคนนี้ได้มากพอสมควรเลยนะคะ แต่ทีนี้ความดีของคุณมันไม่สามารถที่จะซื้อคนคนนี้ได้ ถามว่าคุณตัดสินใจถูกไหม นกว่าตัดสินใจถูก ทีนี้ถ้าคุณเป็นผู้ชาย นกรู้สึกว่าคุณตัดสินใจผิด เพราะคุณกำลังเสียคนคนหนึ่งไป นะคะ ซึ่งเขา อาจจะดีได้มากกว่านี้ หรือความดีเขา มันมี โอเคนะคะอ่ะทีนี้มาต่อ วิธีการที่จะตัดใจจากคนคนนี้ทำยังไง ไพ่บอกว่าให้โฟกัสกับงานเงิน งานและเงินเท่านั้นนะคะ โฟกัสกับงานกับเงินความมั่นคงมั่นคงในชีวิต ไป take action กับมันให้เต็มที่นะคะ ดูเหมือนคุณยัง ไม่มีการวางแผนอนาคตเรื่องงานของตัวเองเอาไว้ แต่ไพ่บอกว่าให้คุณไปโฟกัสซะนะ ในเรื่องของงานกับเงิน สร้างความมั่นคงมั่นคงให้ชีวิตนกรู้สึกว่าวิธีการแก้แค้นคนคนหนึ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่การเดินไปแล้วเอาน้ำกรดไปสาดเขานะคะ หรือการเดินไปแล้วแบบเอามือไปต่อยหน้าเขา วิธีการที่จะต่อยหน้าใครสักคนได้ดีที่สุดคือ ใช้ชีวิตให้ดีกว่านี้ นะ กรีดข้อมือไม่ช่วย ผูกคอตายไม่ช่วยค่ะ เสียชาติเกิด คือเราแบบมาผูกคอตายเสียเกิดมาชาตินึงแล้วกว่าจะเกิดมาได้มันยากมากเลยอ่ะ แล้วเราจะผูกคอตายเราจะฆ่าตัวตายไปเพื่ออะไรจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นการแก้แค้นถ้าลูกดวงอยากจะแก้แค้นใครให้ดีที่สุด เราจะต้องใช้ชีวิตให้ดีกว่าเดิม ใช้ชีวิตให้ดีกว่าจุดที่เขาเดินออกไปจากเรา หรือใช้ชีวิตให้ดีกว่าจุดที่เราอยู่กับเขา นะคะ ทีนี้ไพ่ Seven of Cups Reverse น้องรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะ ถามว่ามันสม่ำเสมอไหม มันมีการให้โอกาสกัน มันมีความสม่ำเสมอ แต่ความสัมพันธ์นี้มันเหมือน เหมือนเป็นเรื่องที่คุณรู้สึกเหมือนทุกอย่างมันอยู่ในความฝันน่ะ จะบอกยังไงดี Ace of Coin เนี่ย ไพ่ไพ่นี้เนี่ย มันเป็นการให้โอกาสก็จริงค่ะ แต่โอกาสมันแค่นี้ หมายถึงว่าอะไร ถ้าคุณเป็นคนคุย มันก็ไม่ได้พัฒนาไปอีกขั้น คือโอกาสมันแค่นี้ Seven of Coin ความสม่ำเสมอที่มีอยู่ มันก็สม่ำเสมอในระดับที่มันสุดแล้วของมันก็ได้เท่านี้ อะไรประมาณนี้นะคะ และ Seven of Cups มา reverse อีก น้องรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำดีเท่าไหร่ ก็เหมือนเติมไปกับจุดที่มันเท่านี้จริงๆนะคะอ่ะมาต่อ อ่าทีนี้ เราจะมาดูกองสีฟ้ากันนะคะ โอเคโอเค โอเคค่ะ ชอบกองนี้ที่สุดเลย <laughs> อือฮึ ตัดสินใจถูกแล้วตัดสินใจถูกถึงถูกมากๆนะคะ วิธีการที่จะ move on จากคนคนนี้ได้ดีที่สุด วิธีการของคุณก็คือ ไป เปิดใจให้ใครเข้ามาในชีวิต นะคะไพ่บอกว่าแล้วก็เลิกที่จะสม่ำเสมอกับเขาได้แล้วหักดิบเหรอไม่ต้องค่ะยังไม่ต้องหักดิบเพราะคุณยังทำไม่ได้แน่นอนนะคะแต่ไพ่บอกว่าอ่ะค่อยๆถอยมาทีละนิดทีละนิดทีละก้าวทีละนิดทีละนิดนะคะ เอ่อแล้วมันจะค่อยๆถอยได้เองนะไพ่บอกว่า King of Knight of Cup คือเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาหรือคุณอาจจะไปแบบ ไป flirt ไปคุยกับคนนู้นคนนี้คือกองเนี้ยไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้นะคะแต่หมายถึงว่าคนกองเนี้ยเขาสามารถทำได้ นะคนที่ที่ที่เลือกไพ่กองนี้เขาสามารถทำได้รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงสามารถทำได้ เดี๋ยวนกจะอธิบายความสัมพันธ์ของเขาเขาเจ็บมาเยอะแล้วค่ะ เขาเจ็บจนเขารู้สึกว่ากับคนคนนี้เนี่ยมันไม่เหลืออะไรแล้วมันเหลือแค่ความผูกพันความรักมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเขาเลยสามารถเปิดใจรับคนอื่นได้นะคะทีนี้นกถึงเลยนกถึงแนะนำว่า เปิดใจให้คนอื่นๆเข้ามา Seven of Cups แล้วเขามีตัวเอ้ย ไพ่ Four of Cups เขามีตัวเลือกด้วยเขามีคนเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ Nine of Swords คุณกำลังคุยกับคนที่ ใช้สมองมากกว่าหัวใจไม่พอวุฒิภาวะในความรักเขายังไม่เติบโตอ่ะเท่ากับเราด้วยนะคะทีนี้ไพ่มันขึ้นเป็นไพ่เก้าดาบ คือตัวเขายังยังไม่รู้เลยว่าจะเอายังไงกับเราคือเขาหาเหตุผลในตัวเราเยอะมากหาเหตุผลจนดาบมันล้อมความสัมพันธ์นี้เอาไว้หมดอะนะคะถ้าเราคบกับคนนี้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเราไปตรงนู้นมันจะเป็นอย่างนี้คือเขามีแบบมีเหตุผลในในในทุกลูปของความสัมพันธ์นี้อะมันเลยทำให้ คุณเหนื่อยอะเพราะพอคุณใช้ใจในการรักคนคนนี้มันก็จะเหนื่อยนะคะทีนี้ไพ่ Four of Cups เนี่ยมันคือการที่คุณนกว่าคนที่เลือกไพ่กองเนี้ยก้าวออกมาก้าวหนึ่งแหละ นะคะอีกก้าวหนึ่งคือให้คนเข้ามาในชีวิต นะให้คนอื่นๆเข้ามาศึกษาความน่ารักของคุณนะคะ โอเค จบไปแล้วกับ Pick a Card Reading ในวันนี้นะคะอย่าลืมไปขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็กดไลค์เพื่อนๆที่เขาทำ time stamp ให้ด้วยนะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะวันนี้นกไปก่อนขอบคุณที่ติดตาม Channel Bird Eye View นะคะโอ้คิดถึง Pick a Card มากๆเลยนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ